วันนี้ผมได้รถสุดเกรียนมา นั่นก็คือรถดำน้ำ มีรถเกรียนๆแบบนี้แน่นอนครับว่าเราจะต้องแกล้งตำรวจ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการใช้รถดำน้ำของผมในครั้งนี้จะลุ่งหรือล่วง และในคลิปนี้ผมอยู่ที่ประเทศ TINDER CITY มีระบบซื้อขาย OC พ่อค้าแม่ค้าสามารถมาตำกันได้เลย อาวุธตีติด 100% มีให้เล่นมากมาย สาย story ต้องมาจัดนะฮะ ขึ้นชื่อว่า Tinder เราสามารถกดตัว M เพื่อเปิดแอปพลิเคชันหาคู่ได้ <coughs> คนเหงาๆบอกเลยว่าชอบ และที่นี่ยังจัดกิจกรรมฟาร์ม IC ได้รับเงิน OC ระบบ AFK เพื่อแลกรถกิจกรรมสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ มาเจอกันที่ TINDER CITY เอาละครับตอนนี้ทุกคนที่เห็นหน้าจอมืดๆนี้นะครับไม่ต้องสงสัยนะครับว่าอยู่ที่ไหนครับ อยู่ใต้น้ำครับ
เราจะเป็นอควาแมนหรือเปล่าอันนี้
อยู่มานาน
มาลองรถแล้วจะใช้ไม่เป็นในที่อ่ะ คุยเอ้ย
อยู่นานกว่า10 นาทีแล้ว
แล้วอยู่ในน้ำเนี่ย
มันใช้ไงวะเพื่อน
เออ กูจะรู้กับมึงไหมเนี่ยมึงไม่ได้บอกอะไรกูสักอย่างไม่ถามกูสักค
ผมอยากรู้จริงๆนะครับ ผู้นำประเทศที่อยู่มานานกว่า8 ปี
ำเฮ้ย
ทำไมถึงซื้อเรือดำน้ำผมก็ไม่เข้าใจนะครับ
เฮ้ย
ความจริงก็ควรซื้อรถที่มันสามารถดำน้ำได้ ตัวอย่างเช่นดูผมนะครับ คุณพิธาได้เป็นนายกปุ๊บผู้นำประเทศนี่ฉลาดหลักแหลมนะครับ
ฟิล์ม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 มึงพูดชื่อเต็มเลยเหรอฟิล์ม น้อง
เซนเซอร์ให้กูด้วยโอเคปะคนตืดนะครับได้เป็นผู้นำปุ๊บจากผู้นำสมัยเก่านะครับซื้อเรือดำน้ำที่เปลืองงบประมาณ แต่พรรคสีส้มนะครับได้เป็นปุ๊บนี่ซื้อรถที่สามารถดำน้ำได้เขาเรียกว่า 2 in 1 นี่
ไงอ่ะ
เป็นไงขออนุญาตโชว์นะครับอันนี้เราก็ได้วันนี้ผมจะมาแกล้งตำรวจโดยการใช้รถดำน้ำนะครับในการแกล้งตำรวจนั่นเองนี่ครับเราสามารถเก็บล้อแล้วก็ดำน้ำได้เว้ยไงอะ
เยโด
เยโดโคลามาร์
ตอนนี้รถพัง
เป็นไงอะผมบอกแล้ว 2 in 1 ตั้งแต่คุณพรรคสีส้มครับได้เป็นนายกรัฐมนตรีปี
จริง
2023 นะครับ
จริงนึกว่ากาแฟยา two in one
แต่ว่าที่ถ้า 3 in 1 นะ
three in one ก็จะเป็นพวกน้ำมะพร้าวครับ
อ๋อแล้ว 4 in 1 นะ
พวกมันก็จะเป็นพวก ชาเย็นชาเขียวอะไรครับ
อ๋อแล้ว 5 in 1 นะ
five in one ก็น่าจะเป็นFiveM ครับ
เรามีรถเกียนๆอะเราต้องแบบอันนี้ดิวะเออใช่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 
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยทำไมอ่ะโอ้ย
รอรอ รอพี่ชาย
ฮัลโหลเฮ้ย
ครับผมว่าไงครับ
ทำอะไรครับพี่
พี่หนีรถผมเปล่าพี่เดี๋ยวผมพาหนีพี่เอาป่ะ
ขึ้นมาพี่
พี่เชื่อใจผมดิพี่เชื่อใจผมป่ะพี่
สี่คนเชื่อใจผมพี่ มานั่งสี่คนนะคันนี้นั่งสี่พี่เชื่อใจผมปะ
เล่นหนูเว้ย
ไม่เชื่อใจผมไหมแค่นั้น
พี่เชื่อใจผมไหมพี่
ผมสามารถทำให้พี่หลุดได้100%ถ้าไม่หลุดผมยินดีชดใช้ให้พี่เลย
ใช่ครับ
กล้าไหมไม่เชื่อใจผมไหม
อย่าเลย
พี่ชื่ออะไรอ่ะพี่
เอา
ชื่อจาบอยครับ
โอเค ไอจะกงมอยมาคันผมดีกว่าเชื่อใจผมคาจงมอย
ขึ้นมา เร็วๆ
เชื่อใจผม
เพื่อนมึงกดไอพ่นโชว์ไปทีมันจะได้รู้
เขาเรียกว่าช่วยส่งอย่างสวยงามอุ้ยน้ำลายพุ่ง
เออ
เห็นป่ะเราชนตูดมันพุ่งไปเลยเว้ย
จริงโชว์ก็สามารถไปยังไม่เชื่อใจเราไงเนาะ
เออมันไม่เชื่อใจเราไงไอ้เหี้ยแล้วพี่ชายคนนี้เหรอครับสนใจไหมครับฟู
เพิ่งเข้ามาเลยครับไม่มีอะไรสักบาทเลยครับได้ไหม
เออสนใจฮะ
เข้ามาเมื่อกี้อะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับพอดีว่าทางเราบริษัทแว้นมาแซบครับอยากพาเด็กใหม่จกปูนพอดีครับ
เฮ้ยจริงป่ะครับ
ใช่ครับ
ใช่เหรอฟู
อยากไปครับอยากไปอยากไป
แล้วอีกคนนึงจะไปหรือเปล่าครับพอดีรถนั่งได้สี่คน
น่าจะไปครับน่าจะไป
โอเคครับแล้วพี่ชายชื่ออะไรเหรอครับฟู
ชื่อแมนนี่ครับแมนนี่
อันนี้เหมือนผู้หญิงเลยแมนนี่ชื่อเหมือนผู้หญิงเลย
สวัสดีครับ แมนนี่ครับไม่ใช่แนนนี่
อ๋อนึกว่าแนนโน
ที่เป็นแบรนด์ของ My Mate Nate หรือเปล่าครับแมนลี่
ไม่ใช่ครับแมน
นั่นมันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่
นั่นมันทีมฟุตบอลไอเฮียล่าสุดเป็นไอลูกชิ้นแล้วไง
เออกูจะพูดเลยเย้
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยคน
ชื่อไหมโทหาฟู
อ๋อ
ชื่อไข่แข่งคาฟู
แข่งแข่งจริงไหมครับเนี่ย
ก็ลองได้ที่บ้านปู่หาฟู
อุ้ย
ใช่ครับ
แล้วพี่ชายมีหวานใจหรือยังหา อุ้ย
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 เฮ้ย
อุ้ยอุจจาตามากนะครับเนี่ยอุ้ยอันนี้อุจจาตามากเลยนะครับเนี่ยทำอะไรกันกลาง
ไม่รู้เหมือนกันครับเขาขอผมมาครับคุณไม่รู้ครับ
กาลาดครับเนี่ย กูไม่เชื่อเพราะมึงอุ้มเขาเว้ย
ไม่เขาขอกูมา
ไม่ครับผมไม่ได้ขอ
อ้าวอันนี้ตอแหลนะ
อ้าวไม่ได้ตอแหลครับ
อันนี้ตอแหลนะตอแหลนะตอแหลนะ
โอ้ยใจเย็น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 
แกล้งละ
แล้วอีกคนชื่ออะไรเหรอฮอฟมาแล้วนี่ไม่ได้ยินครับ
ฮะไม่ได้ยินเลย
ฮาฟู
อะไรนะฮอฟ
อะไรนะ
ลากอสครับ
ธินกร
ฮะ ทินกรเหรอครับ
ลากอส ลากอสครับ
อ๋อลากอส
ลาก่อน
งั้นเดี๋ยวผมขอเรียกพี่ว่าทินกรนะครับแล้วอีกคนชื่อว่าแนนโนแล้วกันครับ
โอ้โห
ไปจบปืนเลยดีกว่าครับพี่ชาย
เอาแล้วตอนนี้เราได้2ลายในการที่เราจะพาเขาไปจกปูนครับเพื่อนมึงซ่อมก่อนได้ปะ สวยสวย
โอเคครับ
พี่นี่ธินกรครับรถผมมันมี jetpack ด้วยนะครับเนี่ย
มีอะไรนะครับ
มีไอพ่นนะครับ jetpack อะครับ
โอ้โหโอ้โหย
โอ้ยเลย
โอ้โหแนนโน
ผมชื่อไม่โทรนะครับ
ผมชื่อไข่แข็งครับ
ไมโท
ใช่ครับ
จบเลยครับพี่ชาย
จบเลยครับพี่ผมให้ปูนครับไปก่อนนะพี่เจอกันพี่
เจอกันครับพี่
เฮ้ยอยาใจเย็น
หยอกหยอกหยอก
หยอกเล่นนะ
หยอกครับพี่
อ๋อโอเคอยากไปเลยโอเค
คือไอ้สองคนเนี้ยมันยังไม่รู้นะครับว่ารถคันเนี้ยสามารถดำน้ำได้เดี๋ยวกูจะแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พี่ธินกรพี่ผมชอบชื่อพี่มากเลยอะ
แล้วไม่จงอันนู้นอ่ะ ลากอสครับไม่ใช่จินกรครับ
ไม่พี่ผมจะเรียกว่าธินกรพี่รู้ไหมทำไมผมเรียกว่าธินกรอ่ะพี่
แล้ว
อ๋อทำไมครับ
เพราะมันชื่อเหมือนพ่อเพื่อนผมพี่
โอ้โห
ไม่ใช่ผมนะอย่านะ
นี่ผมแก่ใช่ไหมเนะครับ
ก็พอได้ครับดูหนวดหนาเตอร์ขนาดนั้นนะ
จริงพี่
โอ้โห
แต่ตำรวจไม่มาก็ปูนฟรีนะครับ
ตำรวจไม่เห็นมาเลยครับ ต้องทำไงให้ตำรวจมาครับ
น่าจะต้องไปต่อยตำรวจครับ
ใช่ครับเข้าไปต่อยตำรวจแล้วพี่ธนากรก็บอกว่ามึงไล่กูดิมึงไล่กูดิเคป่ะพี่เคไหมถ้าตำรวจไม่มาพี่ต้อง
อ๋อ มันน่าจะไม่ใช่ทางที่ดีนะครับ
พี่ต้องลองพี่ลองมึงไล่กูดิมึง
แล้วของผมเยอะผมน่าจะโดนหนักผมเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยแหละ
ใช่ครับ ต้องเดินไปแล้วบอกว่าเข้ามาดีปากเหม็นเนี่ยครับ
ผมยังมีแบบผู้เล่นใหม่อยู่เลยเนี่ยอยู่ข้างบน
ก็ไม่เป็นไรครับพี่ผมก็มีเหมือนกันผมก็ทำได้พี่ผมเข้ามาชั่วโมงนึงผมเลื้อนแล้วผมขโมยรถประมูลมาแล้วไงพี่
เดี๋ยวผมก็โดนใบแดงแล้วครับ
ไม่โดนพี่มันไม่โดนหรอกพี่เอาจริง
เพื่อนเพื่อนกูกดไอพ่นใส่แล้วเพื่อน
เอาเลยพี่ธนากรเอาเลยพี่ถ้าพี่ไม่
ยัดเข้าหน้า
มันจะดีแล้วครับ
กล้าจัดอะคนมึงทำแสดงเป็นตัวอย่างดิ
ขอพักพี่เถอะ ไล่ผมสิ เขาไม่ไล่หรอเฮ้ยเขาวอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอวอแล้วขอวอแล้วพี่เป็นไงอ่ะ
ยังไง อุ้ย
อุ้ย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 เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่เม็ดโตพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ลูกซองที่อะไรไกลจังวะ
มาแล้ว
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมา
อุ้ยอุ้ยมันซ้ำเลยเพื่อน
โอ้ยโดนเดียวดับเลยเหรอ
เฮ้ยเพื่อนกดไอพ่นไอพ่นไอพ่นเพื่อน
ไอ้โบนอ๋อโอเค
โอ้โหเพื่อนหลายคันจัดเพื่อน
ทีเดียวดับโอ้
โอ้โหพี่เอาไงดีอะพี่
เอาไงเดียเอาไงเดีย
ไหวเราไหวเราไหวเราไหวอุ้ยแรงจัดรถแรงจัด
ผมเคยบอกพี่แล้วนะว่าถ้าคุณพี่ได้เป็นนายกจะสามารถมีทั้งรถที่สามารถวิ่งได้แล้วก็ดำน้ำได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ใช่ รถพังเพื่อนกดตัว H ตัว H
เฮ้ย
ตัว H ตัว H เพื่อนตัว H
ไอ้เหี้ยรถพังเลย
ชิบหายแล้วเพื่อนเอ้ย
ไอ้เหี้ยตำรวจตกน้ำด้วย <laughs> ตำรวจตาย
ตำรวจ ตำรวจตาย
ตำรวจตายพี่ตำรวจตาย
ตำรวจ ตำรวจตาย
สวยดิพี่ซ่อมดิพี่
จะซ่อมยังไงเฮ้ยโต๊ะเราไหลเหมือนกันอ้าวโดนอุ้มผมโดนอุ้มครับตลอผมไม่ผิดอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยทากรเอ็งไปซ่อมได้เปล่าแนโนแนโนแนโนมีกล่องไหมแนโนแนโน
มีครับมี
ขอกล่องหน่อยแนนแนนแนโนแนโนแนโนด่วนโอเคสวยเลยน้องเลิฟ
อุ้ยเพื่อนเราโดนจับอ่ะ
โอเคเพื่อนเจอกันว่ะ
เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วเพื่อน
ขึ้นมาพี่ขึ้นได้ไหมพี่
ช้างอยู่ช้างอยู่ช้างอยู่ครับ
ชิบหายแล้วเอาพวกมึงหายไปไหนกันอ่ะ
อ่า
กูดำน้ำอยู่เพื่อน
เอ้ยขึ้นมาพี่ สวยพี่สวยสวยสวยพี่
เฮ้ยเพื่อนมารับกูหน่อยดิในน้ำอ่ะ
พี่ก๊อตตก
ได้ปะ
เอ้าปากก๊อตมึงบ่หัดเข็มขัดวะโอ้ปากก๊อตปากก๊อต
ขโมยตำรวจครับขโมยตำรวจนะ
นะ
กูโดนตาม
เป็นไงแนโนแนโนเป็นไงผมบอกแล้ว
โอ้สุดจัดสุดจัด
ถ้าพิธาได้เป็นนายกเนี่ยประเทศไทยเราจะมีแบบนี้เว้ยเป็นไงแนโนเองว่าเฟียวไหม
พี่ก๊อตอยู่ข้างหลังครับพี่ก๊อตอยู่ข้างหลัง
อ๋อช่างแม่งไอ้ก๊อตไปเถอะครับ
อ๋อ
ไม่แล้วกูละเพื่อนมึงมาช่วยกูก่อนดิตอนเนี้ย
โอเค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 เดี๋ยวผมวนไปช่วยพี่ก๊อตก่อนแล้วกันบักก๊อตบักก๊อตบักก๊อตโอ้โหเรียบร้อยแล้ว
เกมไปแล้ว
พี่ก๊อตโดนแล้วอ่ะพี่ก๊อตโดนแล้วอ่ะเอาไงอ่ะ
ต้องช่วยไหมครับ
โมโบโบอะไรแล้วเหรอพี่เอ้ย หวัดดีจ้า โอ้ยโอ้ยคุณตำรวจ
ลงฟังอยู่ลงฟัง
คุณตำรวจผมยังไม่ทันทำอะไรผิดเลยคุณตำรวจ
20คน คุณทำร้ายเจ้าหน้าที่หน้าสนหรือเปล่าครับ
อ้าวอันนั้นหัวขาวนะครับคุณตำรวจ
แต่คุณมาด้วยกันทำทำไมครับ
อะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพื่อนเพื่อนผมมันลงไปทำร้ายอะครับผมก็ไม่รู้เจตนาของเพื่อนผมเหมือนกันครับคุณตำรวจ
โอ้โหกูอยากจะย้อนไปไอ้เหี้ย
ถ้าพี่ไม่กล้าจัดอะคนมึงทำแสดงเป็นตัวอย่างดิ
มันจะดีแล้วครับ
ไปวิ่งกลับสนผมเลย
เฮ้ยคุณตำรวจผมมีรถนะคุณตำรวจเอารถผมไปก็ได้นะ
ไม่เอาครับไม่เป็นไร
คุณตำรวจครับพอดีว่าเพื่อนผมมันสูบยาเกินขนาดนะครับคุณตำรวจ
มีใครว่าไหมครับ โอเค คนไหนครับ
โอ้โห
คนหัวขาวครับที่ไปทำร้ายตำรวจอะครับเขาสูบยา
ใช่ใช่ใช่
เกินขนาดนะครับ
โอ้ยอะ
อ๋อ
เขาอยู่ดีๆเขาคลั่งครับคุณตำรวจ
ได้เดี๋ยวส่งบำบัดให้ครับ
ไอ้เหี้ย
มันจะบำบัดมึงเพื่อน แล้วตำรวจจะมาปะ
ลูกเสือก็ไม่จับมือขวาเงี้ยวแสนแม่จับมือ
เฮ้ยเหมือนจะมาปะเฮ้ยมาเพื่อน
สวย
สวยถุงแรกก็มาเลยครับเนี่ยเพื่อนขึ้นมาเพื่อน เกลียดหน้ากากมึงจัดเลยเพื่อน โอ๊ย
โอ้ย รถพัง
พังเลยครับคุณตำรวจซ่อมได้ไหม
รถพังรถพัง
โอเคครับขอบคุณมากครับ
อ๋อ
คุณตำรวจถ้าจับผมให้ล้านหนึ่งเลย
จับได้นะผมให้ล้านเลย
จริงจริงจริงผมให้ล้านหนึ่งอะ
โอ้
ไงอ่ะ
ใครพ่นต่อเดี๋ยวครับอุ๊ย
อุ้ย
เพื่อน ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
โอ้โห ยังไงเอ่ยเนี่ยไอ้คนก็เท่านั้นนะ
39% แล้วเพื่อน 39% แล้ว 39% แล้วถ้าเราลงด้านหน้านั้นได้อ่ะเรามีโอกาสนี้อยู่เว้ย
นี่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 โอ้ย โอ้ย
นี่เนี่ยถ้าเราลงตรงนี้เรามีโอกาสแบบเราหนีรอดได้ครับ
โอ้ย
สวย สวย สวย
รอดแล้วครับผมอย่างนี้
สวย สวยเปิดโหมด
หลุดร้อยครับอย่างนี้ <laughs> ตำรวจตามมาเฮ้ยรถจะพังปะเนี่ยเพื่อน
เออพังดีอ่ะไม่ต้องจอดซ่อมก่อน
ซ่อมซ่อมซ่อมเพื่อน
ซ่อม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 สวยสวยสวยมันอยู่ตรงนู้นมันงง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 
<laughs>
<laughs> ไปขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนมันไปแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันวะมันอ้อมมาเปล่าวะ
มันอ้อมเหรอมันอยู่ตังเหรอกูบอกจับได้ให้ล้านหนึ่งเลยอ่ะ
ไม่น่าวะ
ไม่น่าใช่ว่ะกูว่าน่าจะไปแล้วเว้ย
เออ
เฮ้ยแต่รู้สึกดีว่ะที่แบบว่าสีส้มได้เป็นนายกแล้วมีการพัฒนาของประเทศชาติมากขึ้นนะครับ
โอ้โห
คืนนี้ไม่ต้องดราม่านะครับผมพูดเพื่อสร้างสีสันเท่านั้นเองนะครับ
จะครับสีสันเฉยๆเลย จริง
จริงๆใจจริงก็จริงๆอ่ะอยากได้แบบนี้จริงๆ
ๆ
<laughs>
รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขิน รู้จักยังสัตว์กูไหมโทร